การเฉดหน้าถ้าทำผิดก็ทำให้โครงหน้าไม่สวย อันนี้คือเรื่องจริง เฉดหน้าในชีวิตประจำวันเราจะเฉด 4 จุดใช่ไหมคะ ก็คือโหนกแก้ม ใต้คาง ขมับ แล้วก็จมูก โหนกแก้มถ้าเราเฉดตำแหน่งนี้ก็จะทำให้แก้มเราย้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวปาจะทำให้ดู ใต้คางถ้าเราเฉดตำแหน่งนี้ก็จะทำให้โป๊ะค่ะ ตรงขมับถ้าเราไปเน้นตรงนี้ก็จะทำให้โป๊ะเหมือนกันค่ะ ตรงจมูกถ้าเฉดมาแบบตรงแบบนี้ก็จะทำให้หน้าแข็งทื่อค่ะ ถามว่าเฉดหน้าแบบข้างนี้ผิดไหม ไม่ผิดค่ะ แต่ไม่สวย วิธีการเฉดหน้าให้หน้ายกนะคะ บริเวณโหนกแก้ม เราจะไม่เฉดที่บริเวณร่องโหนกแก้มค่ะ แต่เราจะขยับขึ้นมานิดนึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ปัดลงแบบนี้นะคะ ใต้คางให้เราเชิดหน้าขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ปัดบริเวณใต้คางแบบนี้นะคะ แล้วก็ปัดลงแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่โป๊ะ ขมับให้กดๆที่ขมับนะคะ แล้วก็ไล่ไปจนถึงกลางหน้าผากแบบนี้นะคะ จมูกนะคะ ให้เฉดแค่ปลายจมูก ปีกจมูก ใต้จมูกอันนี้จะทำให้จมูกดูเชิดขึ้นนะคะ สันจมูกให้ทำเป็นรูปตัวยูแบบนี้นะคะ แล้วก็เฉดมาบริเวณใต้คิ้วแบบนี้ น่าจะได้ดูรับกันนะคะ แล้วก็ลงมาแค่นี้นะคะ ให้ดูภาพรวมหน้าตรงนะคะทุกคน ข้างนี้ก็คือดูเป็นธรรมชาติกว่า น่าจะดูยกกว่า ส่วนข้างนี้แก้มดูย้อย เหนียงดูขึ้นมา ขมับไม่สวย ดูโป๊ะมากค่ะ ลองเปลี่ยนวิธีการ contour แบบที่ปาทำดูนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ กดบันทึกคลิปนี้แล้วก็เอาไปทำตามกันดูนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ